คลิป 2 ของวันที่ 9 กันยายน 2567 เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ยายตุ้มสิถ่ายคลิปยาวสองคลิปจ้ะ เก็บเห็ดนำกันเด้อจ้ะ เห็ดดินพี่น้อง ลิ้นหมาเด้อ สามดอก เมื่อวานนี้ก็เอาแล้วได้ค่ะ มองนี่พี่น้อง ดอกตุ่มๆ อันนี้ยายตุ้มบ่เห็นเด้อนี่ มันขึ้นใหม่บ่หรือยายตุ้มบ่เห็น สามดอก บานแล้ว บ่เห็นเห็ดพี่น้อง นั่งทับแป้แลดแปด ได้จักดอกบ่นี่ โอ้ นั่งทับเพิ่นแป้แลดแปด เหลือเท่านี้ เออ เอาให้เพิ่นเป็นเสื้ออยู่ในนี้ซะเนาะ บ่เห็นเห็ดพี่น้อง นั่งทับ สองดอกไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เพราะว่าหอยกินเนาะ พี่น้อง เห็ดดินลิ้นหมา มาเลาะเล็มหม่องเก่าเมื่อวานนี่ก็ได้หกเจ็ดดอกอยู่ได้พี่น้อง เก็บเห็ดงามบัดนี้ โอ้ เห็ดหน้าเหล่ หอยกินขาเพิ่น ขาหักกรึบเลย เห็ดงามนะแม่นเห็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย ขาอุสุอาสะอยู่ ผู้เพิ่นงามเพิ่นก็งามละพี่น้อง คือกันกับผู้สาวนี่แหละเนาะ ผู้เพิ่นงามก็มีบ้งเจาะเนาะพี่น้อง คือกันกับเห็ดงามก็มีหอยกิน มีแมงกิน เห็ดก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะ คันมันงามๆก็มีบ้งเจาะแบบนี้แหละเนาะ เห็ดหำมันนี่พี่น้อง เห็ดหำปิ้งแซ่บได้ เห็ดหำฟานเนี่ยนี่ เมื่อกี้นี่ก็มาแล้วได้พี่น้อง หม่องนี่บ่เห็น สองดอก ลิ้นหมา มาแล้วมาอีกก็เห็น รอบแรกบ่เห็น ฟางแสงตะเวนบ่ อยู่แป้นแป้น หอยกินหน้าหมดเลย ดอกนี่ก็อยู่แป้นแป้นพี่น้องนี่ เจ้าของเพิ่น เมื่อวานเห็ดดินลิ้นหมาเก็บของได้ หลายดอกได้พี่น้อง วันนี้มาเลาะเบิ่งอีก เพิ่นก็ออกมาอีก แต่ออกบ่หลาย ขี้ปากหอยนี่ เหลือบ่เต็มดอกจักดอก หอยกิน ดอกนี่คือเหลือเต็มดอกเนาะ เพิ่นกินดอกน้อยเนาะ ดอกใหญ่มันเหลือ ดอกนี้งาม สมบูรณ์ที่สุดเลยดอกนี้ หอยบ่กิน สวยค่ะ ดอกนี้ก็สมบูรณ์นะคะ เพิ่นเฝ้าอยู่ได้นี่ นี่ นี่ กำลังสิมากินพี่น้อง นี่ กำลังจะมากินหอย สวย ดอกนี้แหว่งไปแล้ว หน้าแหล่พี่น้อง แหว่งไปเหมือนกัน แหว่งไปแล้ว มันแซ่บเนาะเห็ดอันนี้ สมบูรณ์ค่ะ อันเนี้ยเพิ่นกินดอกนี้แหว่งไปแล้ว ดอกนี้ก็เลยเพิ่นยังบ่ได้กินค่ะพี่น้อง ก็เลยเหลืออย่างสวยเลยค่ะ เสียดายพี่น้องดอกนี้ สวยนะ แต่แหว่งหน่อยนึง ดินลิ้นหมา เอ๊ะ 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 มดตะนอยเด้อพี่น้องเด้อ กัดเจ็บขนาด โอ้ย เออ เออ มดตะนอยพี่น้อง เยลังมดตะนอยแล้ว โอ้โห ตรงนี้หน้าแหล่สี่ดอกนะคะ แต่กินไปแล้ว หมดไปแล้วหนึ่งดอก เหลือสามค่ะพี่น้อง หน้าแหล่ สามดอก อันนี้เห็ดรองน้ำฝนเด้อพี่น้องเด้อ รองน้ำฝนกะแซ่บ เพื่อสิเหนียวๆ คือหนังไก่นี่แหละพี่น้อง เห็ดอันนี้ เห็ดปลายฝนต้นหนาวนะพี่น้อง <laughs> เบิ่ง ถืกกินเบิด ทั้งเห็ดขาวเห็ดม่วงค่ะ ตรงนี้ห้าดอกค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้น เห็ดอะไรเอ่ย ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ สองดอก ห้าดอกค่ะ เห็ดน้ำฝนค่ะพี่น้อง หน้าแหล่ค่ะพี่น้อง ดอกนี้สมบูรณ์เนาะ สองดอกงามๆ หน้าแหล่สวยๆ สักดอกนะ โอ้ย บ่มีดอกใดแบบบ่แป้วนะพี่น้อง จบคลิปที่เห็ดดอกนี้นะคะพี่น้อง เห็ดรองน้ำฝน ยักษ์ค่ะพี่น้อง แซ่บเด้อ เห็ดอันนี้เด้อ เนื้อมันจะอร่อยนะคะพี่น้อง คล้ายๆ เห็ดบดค่ะพี่น้อง อันนี้เรียกเห็ดรองน้ำฝนนะคะ งามเนาะพี่น้อง ดอกสุดท้ายสำหรับคลิปนี้เด้อ สวยๆ เลย จั๊วะเลยค่ะพี่น้อง งามๆ ว่าจะปิดคลิปเมื่อกี้ อันนี้ขอปิดคลิปนี้เป็นดอกสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ โอเค ปิดคลิปได้